โอเคครับ บทถัดไปนะครับเราจะมาเรียนเรื่อง operation หรือว่าเครื่องหมายดำเนินการนั่นเองครับ ซึ่งเครื่องหมายดำเนินการทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ เครื่องหมายแรกนะครับ เครื่องหมายคำนวณทางคณิตศาสตร์หรือว่า operator นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ ตามรูปนี้นะครับ อย่างเช่น เครื่องหมายแรกครับคือเครื่องหมายบวก เครื่องหมายต่อไปครับคือเครื่องหมายลบ เครื่องหมายคูณ แล้วก็เครื่องหมายหารนั่นเองครับ แต่เครื่องหมายขวามือเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ คือเครื่องหมายที่เราต้องทำความรู้จักกันหน่อยก็คือเครื่องหมาย modulo หรือว่าหารเอาเศษนั่นเองครับ เรามายกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากขึ้นครับ สมมุติถ้าเกิดมี a เท่ากับ 3 แล้วก็ b เท่ากับ 2 ครับ ถ้า a บวก b เนี่ยมันก็มีค่าเป็น 5 ครับ อันนี้เราเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะ a ลบ b มีค่าเป็น 1 a คูณ b มีค่าเป็น 6 แล้วก็ a หาร b มีค่าเป็น 1.5 ครับ แต่ modulo หรือว่าหารเอาเศษนะครับ ก็คือการนำ a มาหาร b แล้วก็ได้เศษเท่าไหร่ถือว่าตรงนั้นเป็นคำตอบนะครับ อย่างเช่นจากตัวอย่างดังกล่าวครับ 3 หาร 2 ได้ 1 เศษ 1 ครับ เพราะฉะนั้น 3 mod 2 จึงเท่ากับ 1 ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนเรื่องตัวดำเนินการสัมพันธ์หรือว่า relational operator นั่นเองครับ ในทางคณิตศาสตร์นะครับเราอาจจะเจอผ่านหูผ่านตามาบ้าง พวกเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับ เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับครับ แต่ว่าในภาษาคอมมันจะไม่ได้เขียนแบบว่ามีขีดข้างล่าง มันจะเขียนดังรูปต่อไปนี้ครับ เครื่องหมายแรกครับ เครื่องหมายเท่ากับครับ เครื่องหมายถัดไปครับ เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายถัดไปครับ น้อยกว่า เครื่องหมายถัดไปครับ ไม่เท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายถัดไปครับ มากกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายสุดท้ายก็คือเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับครับทำไมเราถึงไม่ใช้เท่ากับเป็นเครื่องหมายเท่ากับขีดตัวเดียวนะครับ เพราะว่าในการกำหนดค่าสมมุติว่า a เท่ากับ 5 หมายความว่าให้ a ตัวนี้มีค่าเป็น 5 เพราะฉะนั้นเราจึงเอาเท่ากับตัวเดียวมาใช้ในการหาความสัมพันธ์ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเท่ากับเท่ากับจึงหมายความว่าข้างซ้ายกับข้างขวามีค่าเท่ากันนั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ถ้า a เป็น 5 แล้วก็ b เป็น 10 ครับ จากตัวอย่างนะครับ จะบอกว่าอยู่ในรูปของจริงหรือเท็จนะครับ จากตัวอย่างนี้ครับ a เท่ากับ b หรือจริงหรือเท็จครับ true หรือ false คำตอบก็คือ false ครับ เพราะว่า 5 ไม่เท่ากับ 10 เนอะต่อไปนะครับ a มากกว่า b true หรือ false ครับ ต้อง false เนอะเพราะ 5 น้อยกว่า 10 ครับ a น้อยกว่า b true หรือ false ครับ เป็น true เพราะว่ามันเป็นจริงเนาะ ต่อไปนะครับ a ไม่เท่ากับ b เป็น true หรือ false ครับ เป็น true ครับ ใช่ไหมถูกต้องครับ เพราะว่า 5 ไม่เท่ากับ 10 ถือว่าเป็นข้อเท็จจริง ต่อไปครับ a มากกว่าหรือเท่ากับ b ครับ true หรือ false ครับ เป็น false เพราะว่ามันเป็นเท็จนะครับ ต่อไปครับ a น้อยกว่าเท่ากับ b ก็ต้องเป็น true นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงตัวดำเนินการตรรกยะนะครับ หรือว่า logical operator นั่นเองครับ ในทางคณิตศาสตร์นะครับ เราจำได้ไหมครับว่าเราเรียนเจอเครื่องหมาย and or not จริงๆในภาษาคอมก็มีนะครับ แต่ว่าใช้เครื่องหมายตามนี้ครับ and ตัว or แล้วก็ตัว not เป็นดังนี้ครับ and นะครับจะใช้เครื่องหมาย ampersand ครับ ส่วน or จะใช้เครื่องหมายขีดคู่นะครับ ซึ่งเราสามารถหาเครื่องหมายนี้ได้จากปุ่มขอขวดนั่นเองครับ ส่วนเครื่องหมายนิเสธนะครับ คือเครื่องหมาย not เราใช้เครื่องหมายตกใจหรืออัศเจรีนั่นเองในภาษาไทย เรามาทบทวนความรู้ตอนม.ต้นกันดีกว่าเนาะนะครับจากตารางนี้นะครับ เราจำได้ไหมว่า and or not เป็นยังไง มาที่ not a ก่อนดีกว่านะครับ นิเสธ a นะครับ1นิเสธ1ก็กลายเป็น 0 ส่วนนิเสธ0ก็กลายเป็น 1 ครับ นิเสธ b บ้างครับ 1 นิเสธ1คือ 0 แล้วก็นิเสธ0คือ 1 ครับ นิเสธ1คือ 0 แล้วก็นิเสธ0คือ 1 ต่อไปนะครับ a and b นะครับ ดูจากบรรทัดแรกเลยครับ 1 และ 1 เป็น 1 1 และ 0 เป็น 0 0 และ 1 เป็น 1 แล้วก็ 0 และ 0 เป็น 0 นะครับ จากนิยามก็คืออะไรที่มี 0 และก็ตามก็จะกลายเป็น 0 หมดเลย ยกเว้นกรณีเดียวคือกรณีที่เป็น 1 และ 1 ถึงจะเป็น 1 ครับ ต่อไปนะครับ เรื่องหรือครับ นิยามของหรือก็คือ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริง จากประโยคนี้นะครับ ก็ได้กลายเป็นจริงนะครับ แสดงว่า 1 หรือ 1 เป็น 1 1 หรือ 0 เป็น 1 1 0 หรือ 1 เป็น 1 แล้วก็ 0 หรือ 0 เป็น 0 นั่นเองครับ หัวข้อถัดไปนะครับ คือพูดถึงตัวดำเนินการเอกภาพหรือว่า unary operator นั่นเองครับ ซึ่งสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะครับ เราอาจจะไม่คุ้นมากเท่าไหร่เพราะว่ามันปรากฏในเฉพาะภาษาคอมพิวเตอร์เท่านั้นเองครับ เครื่องหมายบรรทัดแรกนะครับคือเครื่องหมายเพิ่มขึ้นทีละ 1 ครับ ส่วนบรรทัดล่างก็คือเครื่องหมายลดลงทีละ 1 ครับ เรามายกตัวอย่างดีกว่าครับ สมมุติถ้าเกิด x มีค่าเป็น 5 นะครับ แสดงว่า x บวกบวกก็ต้องกลายเป็น 6 ส่วนบวกบวก x ก็ต้องกลายเป็น 6 เช่นกันครับ ส่วนถ้าเกิด x เท่ากับ 5 แล้ว x ลบลบก็คือ 4 แล้วก็ลบลบ x ก็คือ 4 ครับ แล้ว x บวกบวกกับบวกบวก x มันต่างกันยังไงล่ะ รวมหมายถึง x ลบลบแล้วก็ลบลบ x ด้วยเนาะ หลักการคิดง่ายๆนะครับ ก็คือว่าถ้าเครื่องหมายบวกบวกหรือลบลบขึ้นหน้า x นะครับ แสดงว่าให้เพิ่มหรือลดค่าก่อนจึงจะทำคำสั่งอื่นๆครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเครื่องหมายบวกหรือลบนะครับ อยู่ข้างหลัง x แปลว่าคำสั่งอื่นทำก่อนแล้วก็เพิ่มลดค่าทีหลังครับ เรามาชมตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากขึ้นกันเลยดีกว่าครับ จากฝั่งซ้ายมือนะครับ สังเกตได้ว่าจะมี x เท่ากับ 1 แล้วก็ a บวก x ครับ b เท่ากับ a คูณ10บวก x ครับ บรรทัดแรกกันเลยดีกว่าครับ x เท่ากับ 1 แสดงว่า x มีค่าเป็น 1 ครับ a บวกบวก x นะครับจำได้ไหมครับนิยามเมื่อกี้ที่บอกว่าเครื่องหมายนำหน้า x แสดงว่าให้ทำการเพิ่มขึ้นหรือลดลงก่อนแล้วค่อยทำประโยคอื่นๆนะครับ แสดงว่า x ต้องเพิ่มค่าขึ้นก่อนในจำนวน 1 ครับ แสดงว่า x ตอนนี้กลายมีค่ากลายเป็น 2 ครับ จากนั้นนะครับจึงจะทำอย่างอื่นได้ ซึ่ง a เท่ากับมีค่าขวามือครับ แสดงว่า a ตอนนี้ก็ต้องกลายเป็น 2 เช่นเดียวกันครับ จากนั้นนะครับทำบรรทัดล่างครับ b เท่ากับ a คูณ10บวก x a มีค่าเป็น2คูณ10เป็น 20 แล้วก็ 20บวก x ซึ่งเป็น 2 กลายเป็น 22 ครับ เรามาดูทางขวากันต่อเลยนะครับ ก็คือ x เท่ากับ 1 a เท่ากับ x บวกบวกแล้วก็ b เท่ากับ a คูณ10บวก x ครับ บรรทัดแรกนะครับ x เท่ากับ 1 แสดงว่า x มีค่าเป็น 1 ครับ ต่อไปนะครับ a เท่ากับ x บวกบวก หมายความว่าให้ a นะครับเก็บค่า x ก่อนแล้วค่อย x บวกบวกทีหลังนะครับ แสดงว่า a ต้องมีค่าเป็น 1 ครับ พอ a มีค่าเท่ากับ 1 แล้วใช่ไหมครับ x ถึงมีค่าเพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นตอนแรก x เป็น 1 บวกบวกก็ต้องกลายเป็น 2 นั่นเองครับ จากนั้นนะครับ b เท่ากับ a คูณ10บวก x ครับ แสดงว่า a ตอนนี้มีค่าเป็น 1 คูณ 10 กลายเป็น 10 แล้วก็บวกกับ x ที่เป็น 2 ก็กลายเป็น 12 นั่นเองครับ สังเกตไหมครับ เพียงแค่นำหน้าบวกบวก x แล้วก็ x บวกบวกก็มีความหมายต่างกันแล้วครับ นี่คือความต่างระหว่างเครื่องหมายบวกบวกหน้าแล้วก็บวกบวกหลังครับ ซึ่งในกรณีที่เป็นลบลบ x แล้วก็ x ลบลบก็สามารถใช้คล้ายกันได้ครับ เรามาคิดเอาเองนะครับ เครื่องหมายถัดไปนะครับ ตัวดำเนินการประกอบหรือว่า compound operator ครับ ซึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นกัน แต่ว่าในทางคอมพิวเตอร์แล้วเราจะมักจะใช้บ่อยเลยแหละครับ ซึ่งค่าเครื่องหมายนะครับ มันมาจากเครื่องหมายตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์เหมือนเดิมครับ แต่ว่ามีเท่ากับเพิ่มขึ้นมา หมายความว่า เครื่องหมายนี้แสดงการกระทำเครื่องหมายค่าจากเดิม ยังงงใช่ไหมครับ มาชมตัวอย่างเพื่อความเข้าใจกันเลยดีกว่าครับ สมมติว่าผมให้ x เท่ากับ 10 จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดให้ x บวกเท่ากับ 5 หมายความว่าให้ x จากเดิมนะครับที่มีอยู่ 10 เพิ่มขึ้นจากเดิมไปอีก 5 แสดงว่า x มีค่าเป็น 15 ครับ x ลบเท่ากับ 5 แสดงว่าตอนแรก x มี 10 ให้ลบจากเดิมไป 5 แสดงว่า x จะมีค่าเป็น 5 ครับ เช่นเดียวกันครับ x มีค่าเป็น 10 เมื่อ x คูณ 5 จากเดิมกลายเป็น 50 ครับ ซึ่ง x เท่ากับ 10 x หารเท่ากับ 5 แสดงว่า x มีค่าเป็น 2 ครับ ส่วนขวามือครับ x มีค่าเป็น 10 x มอดูโล 5 แสดงว่า x มีค่าเป็น 0 ครับ ทันกันไหมครับ หลังจากที่เราได้เรียนกันมาหลายเครื่องหมายนะครับ แต่เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเรานำเครื่องหมายทั้งหมดมารวมกันเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคิดก่อนคิดหลังนะครับ เขาจึงมีหลักการนะครับที่เรียกว่าลำดับในการดำเนินการหรือว่า operator precedence นะครับ ก็คือว่าอะไรที่อยู่บนสุดนะครับ ให้คิดก่อน แล้วก็อะไรที่อยู่ล่างสุดนะครับ ให้คิดที่หลังนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ วงเล็บก็คือเข้าไปคิดก่อนครับ จากนั้นก็ตามด้วยบวกบวกลบลบนิเศษครับ จากนั้นก็ตามด้วยคูณหาร modulo ครับ จากนั้นก็ตามด้วยบวกลบ จากนั้นก็ตามด้วยน้อยน้อยกว่าเท่ากับ มากมากกว่าเท่ากับครับ ตามด้วยเท่ากับไม่เท่ากับ ตามด้วย and แล้วก็ตามด้วย or แล้วก็ตามด้วยบวกเท่ากับลบเท่ากับคูณเท่ากับหารเท่ากับแล้วก็ modulo เท่ากับนั่นเองครับเราเห็นตัวอย่างโจทย์แล้วใช่ไหมครับ มี 3 ข้อ อย่าเพิ่งตกใจกันนะครับทำไมมันยาวจัง มาดูตัวอย่างตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ เครื่องหมายแรกครับ 10บวก1เท่ากับเท่ากับ 11 ครับ เครื่องหมายไหนสำคัญกว่าครับ ตอนนี้เครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ เพราะว่าบวกอยู่ข้อ 4 ส่วนเท่ากับเท่ากับอยู่ข้อ 6 เพราะฉะนั้นจับวงเล็บใส่เข้ามาเลยครับ กลายเป็นวงเล็บเปิด 10บวก1วงเล็บปิดครับ จากนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใส่ต่อแล้วเพราะว่าเหลือตัวเดียวแล้ว จากนั้นทำการหาค่าครับ กลายเป็น 11 เท่ากับเท่ากับ 11 ครับ กลายเป็นจริงใช่ไหมครับ ตัวอย่างข้อถัดไปครับ 3 น้อยกว่า1บวก3และ 0 จากตัวอย่างนี้นะครับ เครื่องหมายสำคัญสุดครับในนี้ น้อยกว่าบวกหรือ and ครับ เครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ เพราะว่าบวกอยู่ข้อ 4 นั่นเองครับ จับวงเล็บใส่ให้มันเลยครับ กลายเป็น 3 น้อยกว่า1บวก3 and 0 ครับ ต่อไปนะครับ เหลือเครื่องหมายน้อยกว่ากับเครื่องหมาย and นะครับ เครื่องหมายไหนสำคัญกว่าครับ เครื่องหมายน้อยกว่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจับวงเล็บใส่ให้มันเลยครับ กลายเป็น 3 น้อยกว่า1บวก3 and 0 ครับ จากนั้นต้องใส่ต่อไหมครับ ไม่ต้องแล้วใช่ไหม เพราะว่าเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว หาค่าเลยครับ 3 น้อยกว่า4 and 0 ซึ่ง 3 น้อยกว่า 4 เป็นจริง ก็จะกลายเป็น 1 ครับ 1 และ 0 ก็เลยกลายเป็นเท็จนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างข้อถัดไปครับ 20คูณ3หาร5 or 0 and 5 ครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ เครื่องหมายไหนสำคัญที่สุดครับ คือเครื่องหมายคูณและหารใช่ไหมครับ เพราะว่าคูณและหารอยู่ข้อ 3 นั่นเองครับ แต่เครื่องหมายไหนมาก่อนล่ะ เอาง่ายๆครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ชั้นเดียวกันนะครับ ให้นับจากซ้ายไปขวาเลยครับ เพราะฉะนั้นใส่คูณให้มันก่อนเลยครับ แล้วก็ค่อยๆใส่เครื่องหมายวงเล็บให้กับหารทีหลังครับ หลังจากนั้นนะครับ เหลือเพียงแค่เครื่องหมาย or กับเครื่องหมาย and เครื่องหมายไหนสำคัญรองลงมาครับ คือเครื่องหมาย and ใช่ไหมครับ เพราะว่า and อยู่ข้อ 7 ส่วนเครื่องหมาย or อยู่ข้อ 8 ครับ จับวงเล็บใส่ให้ and มาเลย จากนั้นนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใส่ต่อแล้วเพราะว่าเหลือตัวเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นกลายเป็น 60 หาร 5 อ 0 นั่นเองครับ จากนั้นก็หาต่อครับกลายเป็น 12 อ 0 จึงได้ค่าเป็นจริงนั่นเองครับ ในทางคอมพิวเตอร์นะครับ ได้กำหนดไว้ว่าหมายเลขศูนย์คือจำนวนเป็นที่เป็นเท็จนั่นเองครับ ส่วนหมายเลขใดๆก็ตามที่ไม่ใช่ศูนย์ถือว่าเป็นจริงทั้งหมดครับ ตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 1 ครับกำหนดให้ height เป็นตัวแปรชนิดจำนวนเต็มสำหรับเก็บความสูง จงเขียนนิพจน์เพื่อตรวจสอบว่า height มีค่าไม่เกิน 150ถึง180 ครับ จากตัวดำเนินการเมื่อกี้นะครับที่เราได้เรียนมา เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนได้เป็น height ไม่เกิน 150 ก็คือ น้อยกว่าเท่ากับ แล้วก็มากกว่าเท่ากับใช่ไหมครับคำตอบก็คือกลายเป็น 50 น้อยกว่าเท่ากับ height แล้วก็ and ด้วย height น้อยกว่าเท่ากับครับ สังเกตนะครับว่าสาเหตุที่เราใช้ and ในการเชื่อมนะครับ เพราะว่าเราต้องการเช็คว่าค่า height นะครับมีค่ามากกว่า 150 แล้วก็มีค่าน้อยกว่า 180 นั่นเอง หรือเราสามารถเขียนได้เป็นเอา height ขึ้นหน้าก่อนก็ได้ครับ แต่ห้ามใช้ 150 เขียนแบบนี้นะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันจะไม่รู้เรื่องเลยว่า เราเขียนสัญลักษณ์นี้จะสื่อว่าอะไร เพราะฉะนั้นในการเขียนเรื่องแบบนี้นะครับ จะต้องใช้ and ในการช่วยเข้ามาครับ ข้อต่อไปครับกำหนดให้ vowel นะครับเป็นตัวแปรชนิดอักขระเก็บสระ จงเขียนนิพจน์เพื่อตรวจสอบว่า vowel นี้นะครับเป็นอักขระ a e i หรือ o หรือ u นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจึงเขียนได้เป็นดังนี้นั่นเองครับจำได้ไหมครับ เวลาเราเขียนด้วยอักขระใดๆก็ตามเราใช้ single quote นะครับ ถ้าเกิดใช้ double quote หักคะแนนนะ เราจะไม่เขียน vowel เท่ากับเท่ากับ a เท่ากับเท่ากับ b เท่ากับเท่ากับ c เงี้ยไม่ได้นะครับ ถือว่าผิด เราต้องใช้ or ในการเชื่อมระหว่างเงื่อนไขใดๆก็ตามครับ ข้อถัดไปครับกำหนดให้ money เป็นตัวแปรชนิดจำนวนเต็มสำหรับในการรับเงิน จงเขียนนิพจน์เพื่อตรวจสอบว่า money ที่ได้รับเป็นจำนวนเงินที่สามารถทอนได้ด้วยแบงค์100 และ money ต้องมีค่าไม่เกิน 10,000 ครับ มาตีความโจทย์กันเล็กน้อยกันนะครับ money ที่ได้รับเป็นจำนวนที่สามารถทอนได้ด้วยแบงค์100 แสดงว่า money ก็ต้องกลายเป็นจำนวนหลักเต็มร้อยใช่ไหม100 200 300 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทอนได้ก็แปลว่าเศษก็ต้องเป็น0ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องนำหลักการ modulo ที่สอนไปเมื่อกี้มาใช้นั่นเอง แล้วก็มีค่าไม่เกิน 10,000 ด้วย เพราะฉะนั้นจึงต้องน้อยกว่าเท่ากับนะ เพราะเป็นไม่เกิน กลายเป็น money mod 100เท่ากับเท่ากับ0แล้วก็ and ด้วย money น้อยกว่าเท่ากับ 10,000 ครับ เพราะว่า money หาร1 100 ต้องไม่มีเศษก็เลยกลายเป็น money mod 100ให้0นั่นเองครับ ส่วนไม่เกินก็คือน้อยกว่าเท่ากับครับ จากนั้นก็คือจะมา and กันเพราะว่าโจทย์บอกว่าและเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แล้วมาเจอกันบทหน้าอีกทีนะครับ แล้วเจอกันครับ